ไม่เยอะมากจริงใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงไง
แม่บอกว่าแป๊บนึง <laughs> เสียงสี่แล้ว ครับผม
โอเค
พี่พลอยจ๋าทำไมถึงได้แบบว่าใจอ่อนมากลับมารับงานคะ
ค่ะ จ๋า อุ้ย มันอย่าเรียกว่าใจอ่อนเลยค่ะเราอะรอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยพลอยรอจริงๆอย่างที่บอกว่าแบบเอ้ยทุกคนขอพูดซ้ำอีกรอบนะอย่าเบื่อกันนะคือแบบว่าตอนก่อนได้มีข่าวไปว่าเออพลอยออกจากวงการแล้วจริงๆแล้วพลอยยังไม่ได้ออกขนาดนั้นค่ะแค่แบบเหมือนพลอยไม่ได้เล่นละครแบบ3579อะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นแบบซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ก็ยังรับอยู่งานอะไรก็ยังรับอยู่ค่ะแล้วก็มันก็เหมือนเป็นช่วงโควิดด้วยจังหวะพอดีอะเนาะมันก็หายไป2 ปี แล้วก็พอรอเรื่องนู้นเรื่องนี้เปิดกล้องอาติดต่อมานู่นนี่นั่นนี่สรุปพร้อมที่สุดแล้ว เรื่องนี้เปิดก่อนค่ะเพราะว่ามันก็มีการแบบว่าเนื่องจากโควิดอะการถ่ายทำบางกองมันต้องเลื่อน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 กองอื่นไม่พร้อมเปิดบ้างอะไรบ้างแต่ที่ตอนนี้พลอยพร้อมที่สุดก็คือทำเรื่องนี้ก่อนค่ะ ก็ไม่ได้คิดเยอะ พอติดต่อเข้ามาเราเห็นผลงานของผู้เห็นผลงานเห็นผู้กำกับเห็นทีมงานนักแสดงบทแน่นอนขอบทก่อนแล้วพอเห็นบทแล้วอุ้ยตายแล้วไม่เล่นไม่ได้แล้วอ่ะเหมือน เราตกหลุมรักในตัว character แล้วเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยพลอยลองมานานนะพลอยลองมาแบบ2 ปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าดีใจที่ว่ามีโอกาสได้ทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าเหมือน ทำให้ไฟมันกลับมาอีกครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ เหมือนเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่แบบเรารอคอยโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมันยังไม่มาแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะพลอยก็แบบเหมือนใจมันแป้วไปแล้วเหมือนไฟมันไหม้อ่ะตอนนี้คือดีมากพอเรื่องนี้เข้ามาเหมือนมีคนแบบว่าเอาพัดมาพัดไฟให้มันแบบ ไฟในการทำงานกลับมาอีกครั้งอะค่ะตื่นเต้นเลย
เหมือนก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่อีกท่านหนึ่ง
คือก็คิดอยากจะคิดคือคิดตัวเองก็เป็นอย่างนั้นก็ได้เลยนะเพราะมันพลอยห่างหายไปนานแล้วก็พอมาเจอแบบอ่ะพี่อนันดานี่ก็เพื่อนรักใช่ไหมเพื่อนรักที่แบบเราก็อยู่คู่กันมันเล่นหนังเรื่องดีใจเล่นๆกับนางอีกเนี้ยอย่างพี่น้อยอีกโอ้โหตายแล้วเราแบบอย่างที่บอกพี่น้อยบอกว่าเจอแต่พลอยอยู่ห่างๆเราอะ รู้สึก intimidate กับเขาตลอดไงเวลาเจอพี่น้อยในงานคอนเสิร์ตอะพลอยจะอยู่ไกลมากแล้วพลอยก็แอบมองเขาแบบ เขาเท่เขาเท่เขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็ พี่น้อยอีกพี่เอกอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ดีใจมากคือนักแสดงทุกคนลงตัวก๊อตด้วยช่องสามทำงานด้วยทำงานด้วยกันไหมไม่เคยทำงานด้วยกันแต่พลอยชอบก๊อตมากเขาเป็นนักแสดงช่องสามที่พลอยชอบมากเขาเป็นแบบเด็กเก่งอะตั้งใจทำงานมี character แล้วเป็นคนที่ โหเขาไม่ใช่นักแสดงธรรมดาแล้วดีใจที่ว่าได้ทำงานกับคนเก่งๆมันก็เหมือนแบบว่า มันทำให้เราเก่งไปด้วยเนาะ <laughs> จริงๆ
ช่วยเล่าถึงบทที่ทำให้เราใจอ่อนมาเล่นเรื่องนี้ได้ไหมบทบาทของเราเป็นยังไงสไตล์ยังไง
ค่ะ อื จริงๆอาจจะเป็นมันไม่ใช่บทของพลอยคนเดียวนะคะพลอยว่ามันเป็นเนื้อเรื่องบทของตัวละครทุกๆท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าบททุกคนเนี่ยมันมี มีความลงตัวถามว่าลงตัวไหมลงตัวแล้วพลอยรู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าต้องมีพระเอกนางเอกใครคือผู้ร้ายใครคืออะไรทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดแล้วก็ บทมัน dark ดีอ่ะพลอยชอบแล้วก็ในส่วนของพลอยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำถามว่า จะมาตั้งเราโอ๊ยพลอยก็เล่นบทอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันก็เป็น character อะไรที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ พอเราก็มาถ่ายที่พัทยาด้วย location ด้วยเรื่องราวด้วยมันอ้าวฮัลโหล <laughs> ค่ะมันก็แบบยิ่งลงตัวเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมันสร้างความแปลกใหม่อะไรได้เยอะรู้สึกว่าถ้าเราได้เล่นเรื่องนี้เราจะ create ศิลปะการแสดงออกมาได้แบบ มากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวเราจะได้
ตอนนี้รอแบบ คือมีการอ่านบทแล้วแต่ว่าเวลาพลอยเชื่อว่าเวลาถ้าพลอยได้เข้าฉากกับนักแสดงแต่ละท่านเนี่ยมันคงมี เขาเรียกอะไร magical อะไรเกิดขึ้นในระหว่างการถ่ายทำเดี๋ยวนี้เราต้องไปค้นหาเอาว่าตอนนี้พลอยเพิ่งถ่ายได้ซีนได้2ซีนเนี่ยค่ะวันเดียวเองค่ะ
เรียกได้ว่าแฟนๆที่จะได้ชมนี่คือจะเห็นพี่พลอยคือในอีกมุมหนึ่งเลย จากที่แบบว่าติดกับภาพละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ พลอยว่าได้เห็นอีกมุมเลยนะคะในมุมที่แบบทุกคนก็ เขาก็แบบเหมือนแบบมาถามเรื่อยๆอยากเห็นพี่พลอยกลับมาแบบเล่นภาพยนตร์นะรออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบพลอยว่าเนี่ยแหละก็ รอแล้วได้ชมแล้วค่ะเดี๋ยวพลอยก็จะเต็มที่ของพลอยตอนนี้ รู้สึกตื่นเต้นอยู่แอบไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าเอาจริงๆนะพลอยแอบเรียน acting มาด้วยนะแล้วพลอยก็แบบ พยายามที่มันจะทำให้ดีอ่ะก็แอบตื่นเต้นเหมือนนักแสดงใหม่เลยอ่ะตอนเนี้ย
เหมือนพี่พลอยเองก็แอบกดดันเพราะว่าหลายคนก็คาดหวังว่าคือพี่พลอยนี่คือ drama queen คือบนจอภาพยนตร์เลย
โอ้ยเรื่องนี้เหรอมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด <laughs>
บู๊หนักไหมคะเรื่องนี้สำหรับเราตัวของเรา
ตัวหนัก พูดหนักไหมอะครับมันกลางๆอะค่ะมีบ้างมีบ้างแต่ว่าพลอยว่า เรื่องบูมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของบทมากกว่าที่เราจะต้องเข้ากับนักแสดงแต่ละท่านเนี่ยอันเนี้ยพลอยแอบรู้สึกกดดันในตัวเองนิดหน่อยว่าเราจะทำยังไงให้มันออกมาดีแล้วยิ่งต้องเข้าบทกับพี่น้อยเยอะมากยิ่งเกรง
มีการถ่ายทำไปบ้างแล้วอะค่ะ
<laughs> ตื่นเต้น ค่ะ
มีการแบบปรับจูนอะไรยังไงกันบ้างกับนักแสดงท่านอื่น
คือการถ่ายทำของพลอยได้เข้าบทกับน้องๆอะนะคะแล้วก็เข้าบทกับก๊อตก็ ยังเป็นวันที่ไม่หนักมากมันก็ยังเหมือนแบบว่าเป็น warm up ไปก่อนแต่ส่วนเรื่องของบทอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเจอทุกคนแล้วในอาทิตย์หน้านี้นะคะแต่ก่อนหน้านี้ได้มีการ read through แล้วก็ได้มีการพูดคุยแชร์ความคิดเห็นในเรื่องของการอ่านบทก็มีการได้ปรับได้คุยกันบ้างแล้วแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของเดี๋ยวพลอยจะมาอยู่ที่นี่
กำลังจะถามเลยว่าจะต้องย้าย
ก็ เดี๋ยวเรานอกรอบเราคงต้องมีการเวิร์กช็อปมีการนั่งคุยกันเยอะเลยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องบทอะค่ะเพราะว่าทุกคนก็มาพักที่พัทยาอยู่แล้วคงแบบว่าสุมหัวกันคุย <laughs> ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดหนังเรื่องอื่นสนใจอะไรเงี้ยเขาก็คือส่งบทมาก็คือรับรับแสดงแต่ขอดูบทก่อนไม่ได้ฉีกตัวออกไปเลยขนาดนั้น
ยินดีค่ะ ก็อุ้ยมัน พลอยไม่ได้บอกว่าไม่รับนะคะอุ้ยแบบคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าถ้า เรามันเป็นอะไรที่แบบ มันน่าสนใจจริงๆอ่ะมันมีใครจะไม่อยากทำบ้างเพราะว่านี่มันก็คืออาชีพของพลอยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราพลอยพยายามมองหาอะไรที่พลอยแบบไม่เคยทำหรือผู้กำกับหรือได้ทำงานกับคนใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพลอยก็รออยู่
เรียกไฟเรียกไฟ
เรียกไฟถามว่ารับไหมรับหมดค่ะแต่ว่าขออ่านบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแบบมันก็เคยมีหนังให้ไป cast อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพลอยถามก่อนว่าเฮ้ยบทเป็นยังไง แต่ถ้าแบบ ต่อให้เป็นเล่นเล่นเป็นผู้หญิงขายตัวนะแต่ถ้าบทมันแบบ มันใช่นะพลอยเล่นได้ทุกอย่างอะไรก็เล่นแต่ว่าขอดูบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นได้หมดเลย
อยู่เรื่องนี้เป็นในกี่ปีแล้วอะคะที่
ค่ะ
ถ้านับจากงานหนังห่างมากี่ปีแล้วคะจะมี ในรอบกี่ปีขอดู
พี่
เฮ้ยคิดถึงวิทยาปีไหน
คิดถึงวิทยา
ขอใช้อุปกรณ์ช่วยแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ขอตัวช่วยก่อน
ขอตัวช่วยก่อน คิดถึงวิทยา ปีอะไรวะ2557อ่ะ
อื
กี่ปีอ่ะ
ม
เฮ้ยกี่ปีอ่ะนี่ปีอะไรอ่ะ
65
5 7 8 ปีละค่ะแป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวเออไม่ได้เล่นนานมาก
โอ้ในรอบ8 ปี
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นมากเลยพลอยเล่นหมดเลยแต่ก็อีกอะคือด้วยความที่ว่าพลอยก็เข้าใจว่า บทบาทพอเราโตขึ้นเนี่ยบทบาทมันก็จะถูกปรับให้โตขึ้นทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าทางผู้จัดแล้วล่ะว่าแบบเขาจะยังไงอะไรเงี้ยว่าจะแบบทำหนังแบบไหนแต่พลอยเชื่อว่านักแสดงที่แบบรุ่นพลอยมันยังมีศักยภาพมันมีอยู่เยอะมากนะแต่เพียงแต่ว่าเขารอโอกาสที่จะทำงานเพราะว่าหนังสมัยใหม่เขาก็จะขายกับความรักความหนุ่มสาวความยังคนนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รุ่นเรายังรอทำงานอยู่นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้มีรับไปอีกหรือยังอะคะ
มีค่ะเดี๋ยวรอ
เป็นหนัง
เป็นหนังเหมือนกันค่ะเป็นหนังเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้พลอยได้ cast มาตั้งแต่ต้นปีแล้วพลอย cast ตอนเดือนเมษาแล้วก็ cast ได้มาแต่ตอนนี้คือเขากำลัง cast นักแสดงท่านอื่นอยู่ยังไม่ผ่าน ทาง เมืองนอกค่ะเออนั่นแหละค่ะก็เลยรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวถ้าเขา พูดได้แล้วเขาคงให้พูดเองแต่ตอนนี้เขาไม่ให้พูด
แต่ว่าเป็นหนังต่างชาติหรือว่าหนัง
ก็เป็น ระหว่างไทยกับต่างชาติค่ะระหว่างไทยกับต่างชาติแต่ก็มัน
แต่ว่ากลับมาคราวนี้ก็เริ่มจากการเป็นภาพยนตร์ไปก่อนละครก็คือยัง
ก็ มันก็อะไรนะคะ
ละครน่าจะยังหลังจาก
คือจริงๆแล้วละครอ่ะอืมพลอยพลอยไม่มายนะแต่จะให้พลอยไปทำอะไรแบบเดิมๆ ทุกวันนี้พลอยเปิดทีวีมาพลอยยังเห็นฉากตบกันในงานศพอยู่เลยพลอยรู้สึกเศร้าใจอ่ะพลอยไม่อยากเล่นละครที่แบบ มันไม่ให้อะไรกับคนดูยังไม่พอแล้วทุกอย่างมันก็ยังเป็น pattern เดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยพลอยว่าถ้าเรายังย่ำกันอยู่ตรงนี้มันก็คงไม่ไปไหนเพราะว่าก็เอาตรงๆอ่ะหลายคนก็ไม่ค่อยดูละครแล้วแล้วก็รู้สึกเบื่อรู้สึกมันไม่เซอร์ไพรส์มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นคนไทยหลายคนก็ไปดูทาง ช่องทางอื่นมากขึ้นนะคะก็พูดตรงๆพลอยเองก็ยังเป็นพลอยยังดูแบบ ไม่ได้กระแดะอะแต่ว่าเราก็ดูแบบหนังต่างชาติมากขึ้นต้องถามว่าทำไมคนไทยถึงชอบดูหนังเกาหลีเพราะอะไรเพราะบท นักแสดงหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วประทับใจเนี่ยแหละพอเรารู้สึกว่าคนไทยทำได้ทำไมไม่ทำทำไมยังยึดติดอะไรเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยขอถอนตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการแหละเขาเบื่อแล้วแต่เรา <laughs> ต้องหาข้ออ้าง คือนี่แหละพลอยก็อย่างที่บอกอ่ะพลอยไม่ได้ไม่อยากเล่นละครแต่ว่าถ้ามันยังเดินเดินย่ำกันอยู่ที่เดิมพลอยก็เลยต้องขออนุญาตออกมาก่อนดีกว่า ไม่อยากอยู่จนกว่าคนไม่ต้องการนะ <laughs> ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ ฝากค่ะพี่พลอยฝากหนังได้ค่ะ
ค่ะ เมื่อไหร่เนี่ย
กลางปีหน้า
ปีไหนไม่รู้
กลางปี66
เดี๋ยวนะปีนี้65ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็66เลยเหรอฝากผลงานด้วยนะคะ <laughs> ตอนฝากอีกหลายเดือนเลยค่ะปีหน้าเลยค่ะปี66ตอนนี้พวกเราก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำแล้วเดี๋ยวคงได้เห็น อะไรที่มันแบบทางช่องทางต่างๆเรื่อยๆ ขอกำลังใจ สวดมนต์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ